หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ Easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือเว็บไซต์ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35% หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผม ChildPe นะครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Metal Slug ตอนนี้รอยแยกห้วงโหมดบอสก็ได้เปิดบริการให้ตีแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปตีกันด้วย น่าจะจบ ซีซั่น1ภายในปีนี้นะ น่าจะสิ้นเดือนนี้ ซีซั่น2น่าจะมาแน่ๆทุกคน อย่าคิดว่ารอยแยกห้วงจะจบแค่นี้ทุกคน ก็บอสตัวสุดท้ายนี่ต้องใช้ buff ตอนนี้ buff มีอยู่เท่าไหร่ buff มีอยู่ 272% Attack นะทุกคน ก็วิธีวาง buff ให้เอาตัวพวกยานพาหนะมาวางใกล้ๆเนี่ยอยากจะบอกวิธีให้ทุกคนก็คือ ในการจะมียานพาหนะต้องเข้าไปที่อัพตัวทรัพยากรก่อนนะทุกคนก็จะเป็นตัวอันนี้อย่าลืมนะถ้าไม่อัพ ก็คือไม่มียานพาหนะนะทุกคนต้องอัพก่อนอัพแล้วถึงจะมียานพาหนะ อันนี้บอกก่อนมีคนถามกันเยอะมาก ก็เรดาร์ในการตีบอสก็จะเป็นพวกแสงวิ่งวิ่งสีขาวนะทุกคนแต่ดูแล้วน่าจะไม่มีพื้นที่ให้เยอะกว่าทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนในการวาง buff หุ่นยนต์เนี่ยก็คือสามารถวางได้เยอะๆกับคนในคลับนะคนยิ่งวางกันเยอะเปอร์เซ็นต์ attack เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นอันนี้200กว่าเนี่ยอันเนี้ยคือไม่ได้ของผมคนเดียวนะ น่าจะมีของคนในคลับที่วางกันด้วย เป็นจำนวนค่อนข้างก็น่าจะไม่ครบอะทุกคน ถ้าแบ่งพื้นที่กันดีๆ รู้สึกว่าตัวนี้ ลูกเล่นเยอะนะทุกคน อ่ะบอสตัวนี้ลูกเล่นเยอะจริงทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่ถึง ด่านสูงสุดก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ยังมีเวลาน่าจะถึง สิ้นเดือนนี้ก็ลอง ทยอยแบบ ไล่เก็บด่านดูนะทุกคนทุกวันทุกวันน่าจะได้ ไม่เหมือนบอสตัวอื่นเลยบอสตัวอื่นจะไม่ค่อยลูกเล่นเยอะขนาดนี้นะอันนี้มันหายตัวซ้ายหายตัวขวา ทำให้ยิงโดนไม่ค่อยต่อเนื่องนะทุกคน อ่ะก็ได้ประมาณ 500M ถ้าไม่มีเปอร์เซ็นต์ของตัวยานพาหนะนี่คือไม่ได้ขนาดนี้นะทุกคน จะได้ถึง 100M หรือเปล่า น่าจะถึงแต่ 200-300 เนี่ยยากแล้ว อันนี้ได้เปอร์เซ็นต์มาช่วย ตอนนี้ยานพาหนะผมก็ไม่ได้เอามาวางนะทุกคนรู้สึกพื้นที่มันไม่พอ ได้น้อยกว่าเดิมทุกคน <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ รักษาเกณฑ์ได้ก็ยังโอเคนะ ประมาณ 400 ล้านกับ500 ล้านประมาณนี้ทุกคน เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook นะทุกคนก็อย่าลืมมากดติดตามในเพจ Facebook กันด้วยนะทุกคน ก็จะเป็นเพจนี้เลย เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าได้คนแชร์ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ